คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow อีกแล้วนะครับผมก็มาเจอกันช่วงเวลาตอนนี้นะครับ อยู่ในช่วงเวลา4ทุ่มเท่าไหร่เนี่ย4ทุ่มเกือบจะครึ่งนะครับ เหลืออีก2นาทีนะครับ ทุกคนมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เกมนี้ยังอยู่ในค่าย PG นะครับ เป็นเกมตามนี้เลยนะ ข้างคายตุ๊กตาขนฟูและภาษาอังกฤษตามนั้นนะครับ <laughs> โอเค ก็มา300 bet เท่าไหร่ดีวะเนี่ย300 bet 540แล้วกัน5บาท40สตางค์โห เกมนี้เป็นสตางค์ซะเยอะเลยนะครับทุกคน มันไม่ใช่ตัวเลขกลมๆเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ scatter มาหรือเปล่า เอาเฮ้ยมาไหมอ่ะ3ตัวเข้านะครับทุกคน ไม่เคยเล่นนะเกมนี้บอกเลย มาอย่างไว เอาแล้วไง คีบได้อะไรอ่ะ มันต้องเป็นยังไงเอ่ย เป็นตัว Y อ๋อ เฮ้ย เกมนี้ scatter เข้าง่ายเหรอครับทุกคน ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ลองมาเล่นมั่วๆดูอันนี้ <laughs> อาจจะเล่นมั่วๆอาจจะได้ถอนแบบจริงๆก็ได้นะครับ อ๋อ ก็คือว่าตุ๊กตา3ตัวที่อยู่ข้างบนจะเปลี่ยนเป็นตัว Y นะครับ ถ้าว่าเราได้เข้าหน้าลายมาเนาะ โอเค ผมพอเข้าใจแล้วสำหรับ scatter เกมนี้นะ เกมคีบตุ๊กตานะครับ ค่าย PG เรียกง่ายๆเลยเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้อังกฤษอ่านไม่ออกนะครับ <laughs> อ่านได้นะ แต่อาจจะไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวเขินนะครับ แอบเขินเลยนะ ถ้าอ่านไม่ตรงเนี่ย โอเค จบแล้วนะครับ โม้ไปโม้มาได้เพิ่มมาอีก81บาทนะครับทุกคน ตอนนี้เป็น365ได้กำไรมานิดหน่อยจัดต่อนะครับ bet เท่าไหร่ครับเนี่ย720มาเพิ่มมาอีกหน่อยแล้วกัน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมี feature อะไรด้วยอ่ะ เอ้า สิงโต เอ้า โอ้ไม่ได้อะไรเลย อ๋อ ได้แค่8บาท อ๋อ มี feature แบบนี้อีกนะครับทุกคน โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันนะ มองเหมือนเกมไม่น่าเล่นนะครับ แต่ก็อาจจะทำให้เราถอนได้นะเนี่ย แบบนี้นะ เอายังไงยังไง กลับมาเท่าทุนอีกแล้วมั้งเนี่ย เวลาได้ยากนะ เวลาคืนไปนี่แป๊บเดียวเองนะครับทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจัดให้นะครับ ตามคำขอที่ FC ขอมาแล้วก็คนดูหลายๆท่านนั้น ทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าเลยแล้วครับ เดี๋ยวผม จะเล่นให้พรุ่งนี้นะครับ วันนี้ขอเล่นตามสไตล์ที่แบบว่าอยากจะเล่นก่อนได้ไหม <laughs> เมื่อกี้ผมเองก็เสียไปนะครับ เกมที่แล้ว ค่าย PG นี่แหละทุกคน ลองมาเปลี่ยนเกมดู ไม่รู้ว่าจะเสียเพิ่มอีก300หรือเปล่าเนี่ย แต่เอามาแค่น้อยเดียวเองนะ เอามาไม่เยอะนะครับ ก็เป็นเกมที่ ตอนนี้แบบว่าหายไปแล้วนะครับ หน้าลาย โอเคมาอยู่ ได้กบ อุ้ยแพงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห scatter มาหลายรอบแล้วนะเนี่ย เกือบจะมาอีก3รอบ ยังไงเอ่ย มาหรือเปล่าดอกนี้ ตวบเขาให้ ไม่มาครับ ได้แค่ลุ้น จะหมดอยู่แล้วทุกคน อ่ะ100เท่าไหร่เนี่ย170มา เอาเป็นวัดใจไปเลยไหม เบ็ดเพิ่มมาอีกหน่อยนะครับ เบ็ด 10.80 สตางค์แล้วนะครับทุกคนตอนนี้ เอ้า feature อะไรได้ตัวอะไรเอ่ย ได้หน้านี้นะ มีต่อไหมมีต่อด้วยครับเอาแล้ว ขออีกขออีก ได้แค่19ครับทุกคนโอเคไม่เป็นไรไปต่อครับ อันนี้คือ feature พิเศษด้านนอกแน่เลยนะทุกคน มาหรือเปล่าละดอกนี้ มาครับผมเบ็ด10ด้วย มาดูกันนะทุกคนเข้าโบนัสอีกแล้วนะครับ10การหมุนจัดไป คีบอะไรได้ ได้กบได้หมูอะไรมั่งก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> อุ๊ย ดอกนี้แพง61ครับ เอาแล้วไงไม่หมดแล้วครับทุกคนเมื่อกี้เหลือไม่ถึง100แล้วนะสำหรับตังเรานะ ดอกนี้ว่าวไปที ฟรีไปอ๋อไม่ฟรีครับดอกนี้สวยครับ รางวัลก้อนโตไปอีก55นะ อย่างแจม ได้ไหมเนี่ยโอเคได้อยู่16ครับ21มองดูแล้วได้ทุนคืนนะครับแต่ไม่ได้กำไรนะโหเล่นกันยาวนานแน่เลยมองทรงแล้วเกมนี้โอ้โหสวยดีมากงี้ รางวัลก้อนโตครับ101 ผ่าน108นะทุกคน ยังดีนะ คืนทุนจนได้นะครับ อ่ะรอบสุดท้ายและท้ายสุด ได้เต็มหน้าเกือบเต็มหน้าได้16โอเคเงินรางวัลรวมนะครับไปที่300เท่าไหร่นะเมื่อกี้200ดิ279นะครับผม ก็ยังดีนะตามทุนคืนมาได้เมื่อกี้เกือบจะหมดอยู่แล้วนะทุกคน <laughs> เอามากลับมาจนได้นะครับ bet 10นี่ เดี๋ยว bet 10.8เมื่อกี้เข้า scatter โอเคมันยังเข้าอยู่นะหน้าลายเอา bet 10ไปก่อนแล้วกันเนาะ โอ้ scatter เกือบมาเอามาหรือเปล่าล่ะดอกนี้ เฮ้ยมาอีกแล้วทุกคนติดๆเลย อ๋อเกมนี้เป็นเกมที่ scatter ลงง่ายแน่เลยใช่ไหมครับ มาลุ้นกันต่อเลยนะครับทุกคนเกมเข้าโบนัสบ่อยจัดเลยนะเกมนี้ โอเครอบนี้ได้อะไรครับเนี่ย รางวัลก้อนโตตั้งแต่ดอกแรกเลยครับจังหวะนี้เอาแล้วมารอบนี้ขอเฮงเฮงปังๆกว่าเดิมได้ไหม54นะครับรางวัลก้อนโตตอนนี้ก็เดี๋ยวก่อนนะอยู่ใน bet 10อยู่นะครับแต่เข้ามารัวๆเลยนะครับ โอ้เป็นเกมที่เข้าง่ายจริงๆนะเข้าง่ายหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ที่รู้ๆผมอะเล่นตามนี้เลยตามที่เห็นเลยแล้วกัน <laughs> มันเข้าติดๆกันเลยนะครับทุกคนเวลามาให้ลุ้นคือต้องเข้าอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหรอบนี้ จะได้สักเท่าไหร่เชียว มองดูแล้วโอ้โห ว้าวไปอีกที น่าจะได้น้อยนะครับ ดอกนี้เท่าไหร่48จัดไป25ครับ รอบสุดท้ายโอ้โหได้ไปอีก เท่าไหร่เนี่ย37นะครับทุกคนก็เงินรางวัลรวมนะไปที่200ป่ะเมื่อกี้200 266ครับ โอเค ก็ตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย เฮ้ย600พอดีเลยทุกคน กำไรเท่าตัวแล้วนะครับตอนนี้เราก็ เอายังไงดีไปต่อดีกว่านะกำลังแบบว่า scatter เข้ารัวๆเลยอ่ะต้องลุ้นต่อแล้วแหละจังหวะนี้ขอนานหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งหนีไปไหนนะเดี๋ยวผมจะลองปั่นต่อดูนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เล่นแบบไม่เก่งแล้วนะเพราะว่าทุนมาแค่300นะครับตอนนี้เราเป็น600บาทแล้วก็ได้กำไรมา300แล้วนะแต่ยังบอกว่ากำไรไม่ได้นะครับเพราะเรายังไม่เลิกนั่นเองนะเอา bet อะไรดีอะเอาเปลี่ยน bet ไหมครับทุกคน เอาเป็น10เท่าไหร่14อ่ะ ลองกดเปลี่ยนมั่วๆดูเฉยๆนะไม่ได้มีอะไรนะครับทุกคน <laughs> เรื่องของ bet นะผมก็เพิ่มไปมั่วหมดอะมา31ครับดอกนี้จัดไป โอ้โหอย่างมันอะ scatter มาทีนี้ต้องเข้านะครับบอกเลยเกมนี้ ช่อง2 3 4หรือเปล่า สิงโต43ครับ โอ้โห scatter ไม่มา ขาดช่องเดียวครับขาดช่อง2เอ้ามาแล้วครับได้ลุ้น แล้วก็โอ้โหไม่เข้า พอ bet สูงมากเกินไปอาจจะไม่เข้าก็เป็นไปได้นะทุกคนแต่ก็ลองดูไปก่อนเนาะ ยังมีกำไรอยู่นะครับตอนนี้ แต่อาจจะล่วงได้นะ <laughs> ไม่ยอมเลิกนะครับได้600มันเหมือนมันกำลังยังจะได้อยู่อะแต่ก็ดูๆแล้วเนี่ยเริ่มดูดกลับไปอีกแล้วนะครับทุกคนเนี่ย scatter เริ่มไม่มาแล้วอะ28ครับดอกนี้มา19 7เฮ้ยได้อะไรอ๋อ feature พิเศษด้านนอกนะครับได้ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เพิ่มแพงไหมอ่ะไม่แพงเอ้าได้แค่3ตัว โอเคไม่เป็นไรได้ไปที่12นะครับ เรายังใช้กำไรมาปั่นอยู่นะตอนนี้นะ ยังไม่ลงไปจากทุนนะครับ ก็ยาวไปจังหวะนี้33จัดไปอีกเท่าไหร่45ครับ ต้องให้ได้อย่างนี้ดิ ได้อีกได้อีกขอหน้าลายสวยๆก็ได้ถ้าไม่เข้า scatter นะ ขอแบบจัดเต็มมาเลย ได้กบอุ๊ยกบแพงอยู่38นะครับ หนูเหรอ โอ้โห มองดูแล้วกลับมาคืนทุนอีกแล้วครับทุกคน ตัดสินใจถูกไหมครับเนี่ยที่มาเล่นต่อ เราเล่นกันมายาวนานแบบเป็น10นาทีแล้วนะครับทุกคนตอนนี้น่าจะได้อยู่นะประมาณ10นาทีกว่าๆแล้วนะครับเพราะว่า ผมโอ้โหเล่นตั้งแต่ช่วงเกือบครึ่งนะครับตอนนี้ก็ผ่านมาได้อยู่นะครับ10นาทีแล้วนะครับตอนนี้เนาะ โอเคไม่เป็นไรครับ อย่าไปเกรงเอา scatter มาแค่ทำไมมาอย่างนี้อ่ะ <laughs> ล่วงว่ะเหลือ180 160กว่าแล้วครับ150โอ้โหจนได้ไหมล่ะ โมโห เดี๋ยวนะ18มา ใบ18เลยทุกคนเอามาหรือเปล่าเราเพิ่ม bet ถูกจังหวะไหมมาครับผม เพิ่มโอ้โหโคตรดวง เหลือ120กว่าสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน อ่ะรอบนี้ bet 18ด้วยถ้าเข้าแบบ เจ๋งๆมานี่สวยมากเลยนะครับต้องงี้ดิ โอ้โหต้องอย่างงี้ดิ <laughs> อะไรเนี่ย อ่ะ ขอแบบปังๆหน่อยแล้วรอบนี้แหละต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้63ครับ โอ้โหว้าวไปอีกที เข้ายากจังเลยนะหน้าลาย อุตส่าห์เข้า bet หนักๆทั้งทีขอหน่อยเถอะรางวัลก้อนโตถึง200ไหมดอกนี้ถึงนะครับ210สวยๆสวยๆจัดไป อีก2รอบ อีก1รอบแล้วก็รอบสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน ยังแถม60ครับ ก็เงินรางวัลรวมนะครับน่าจะ400ได้นะครับทุกคน300 378ไม่ถึง400เกือบๆนะ โอเคยังดีนะครับโอ้โหเปลี่ยน bet พลิกชีวิตนะฮะ เปลี่ยนแล้วก็เข้า scatter เป็นไปได้นะครับนั้นเราต้อง bet 36ยังหนักเลยนะเนี่ย <laughs> เราต้องลองอ่ะไม่ลองไม่รู้อ่ะอดี เห็นไหมเฮ้ยแสดงว่าเกมนี้รอ bet หนักอยู่หรือเปล่าโอ้โหไม่เข้า scatter ว่ะ ไม่เป็นไรครับ อันนี้ผมแบบว่า พีชีพแล้วนะได้คือได้เสียคือเสียแล้วอะ มันเป็นเกมที่ลุ้น scatter แล้วแบบน่าจะมีโอกาสที่จะแตกหนักได้ไงผมเองก็เลยตัดสินใจที่มาต่อนะครับ84ตอนนี้ลงไปจากทุนแล้ว scatter เข้าทีเถอะรอบนี้ เอ้ามาจนได้ครับทุกคนเข้านะ ไปดูกันนะโหบอกแล้วว่าเกมนี้เป็นเกมที่ scatter เข้าอย่างบ่อยเข้าอย่างง่าย เข้ารอบเว้นรอบเลยนะเนี่ยเอารอบนี้ bet เท่าไหร่นะตอนนั้น bet 10 bet 36นะครับรอบนี้โอ้โห บอกเลยว่าต้องแตกแล้วแหละรอบนี้แจ่มดิ90ครับนี่แค่นี้ยัง90นะ จัดไอดีรางวัลก้อนโตไปเท่าไหร่ครับเนี่ยกี่ร้อย300ผ่าน400ผ่าน500ไม่ถึง480นะครับทุกคนดอกนี้ยังไงก็น่าจะถอนเลยแหละครับถ้าจบเกมนี้แล้ว ถ้าจบ scatter รอบนี้แล้วนะครับถ้าจบแบบหมุนเร็วอะ หมุนเร็วว่าเลย <laughs> แอดนี่เบอร์ใหญ่แล้วนะครับทุกคนหมุนเร็วเฉยเลยหมุนฟรีนะฟรีเกมโอเคได้อีก400นะครับหุ้ยทุกคนเป็นพันเฉยเลย เฮ้ย กลับมาได้กำไรโอ้โห รอแตกหนักอยู่นี่เองโธ่ โอ้โหหน้ากระหลัง อ่ะอีกหนึ่งรอบนะครับ เอาได้อยู่ดอกนี้ก็ได้อยู่เป็นร้อยอะบอกเลยเบ็ด36นะครับ สวยรอบสุดท้าย ได้อยู่ครับทุกคนอีก108นะครับก็เงินรางวัลรวมไปที่เท่าไหร่ 1,566 ยินพันๆยังไงก็ไม่รู้นะแอดเองก็โอเค น่าจะเอาสัก 1,800 ก็พอเนาะเดี๋ยว55เราเอาออกแล้วกัน ถอน 1,800 นะครับผม เท่าไหร่นะเมื่อกี้10 19ใช่ไหมโอ้โห 2,400 นี่ bet หนักจัดเลยนะ <laughs> bet 10หรือว่าจะ bet 10แล้วกันเนาะ โอเคแล้วก็มี bet 9ไม่มีเอาต้องเอา bet 7ไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เมื่อกี้ผมเล่น bet 18เลยก็จบนี่เนาะโอเคไม่เป็นไรนะครับช่วงนี้ก็เหมือนเพิ่งมากลับมาเล่นแล้วก็แบบงงๆมึนๆนิดนึงขออภัยด้วยนะครับถ้าหากไม่ราบรื่นอะไรนะแต่ก็มาเล่นให้ดูนะครับก็เต็มใจมาเล่นให้ FC ทุกท่านดูและคนดูทุกท่านดูเลยนะครับทุกคนก็ยังไงนะก็รอดเฉยเลยนะครับทุกคนโหดทรหดมากเกมนี้ โอเคไม่โม้แล้วนะครับทุกคนก็โม้ไปทั้งเกมแล้ว <laughs> ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเจอกันนะครับเกมหน้าเดี๋ยวเกมนี้เอาไว้เท่านี้เดี๋ยวขอแอดไปถอนก่อนละกันนะครับได้ทุนคืนได้กำไรของรอบที่แล้วด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันนะบายครับผม